สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองท่านนี่ก็เรียกว่าทำธุรกิจ Giffarine มาจนอยู่ในระดับที่เรียกว่ามีความมั่นคงแล้ว
ครับ
ทีนี้หลายๆคนก็มักจะตั้งคำถามกับตัวเองมาโดยตลอดว่าคนทำ Giffarine เนี่ยได้ข่าวว่านะครับ
ครับ
เหนื่อย ไม่มีวันหยุดไม่ได้พักผ่อนไม่มีเวลาส่วนตัวจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
มันพักอยู่ในตัวอยู่แล้วครับอาจารย์
ครับ
คือ วันหยุด
อืม
เราก็อยู่ด้วยกัน
ครับ
คือครอบครัวมีกันสองคนไงฮะอาจารย์
ครับ
อยู่ด้วยกันไปด้วยกันมันก็ไม่มีอะไรต้องห่วงอยู่แล้ว
ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วย
ครับ
ค่ะ
ไอ้ชนิดที่เรียกว่าทำแล้วจะต้องเหนื่อยทำแล้วจะไม่มีเวลาส่วนตัวนี่ เรียกว่าเป็นเพราะเขาไม่รู้จริงมากกว่า
เราไม่ต้องเข้าออกตอกบัตร
ครับ
เรามีอิสระทางด้านเวลา
ครับ
เราจะไปหาลูกค้าบ้านนี้วันนี้ตอนไหนก็ได้
ครับ ครับ
ฮะนัดกันไปก็เหมือนไปหาพี่หาเพื่อน
ครับ
ไปนั่งคุยกันสบายสบายสบาย
อืม
เยี่ยมถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ครับ
ซึ่งมันเป็นการพักผ่อนอยู่แล้วครับอาจารย์
ครับ
เหมือนเราไปหาเพื่อน
อืม
เพราะฉะนั้น มันไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้อีกแล้วฮะอาจารย์
ครับถามเรื่องการจัดตารางชีวิตหน่อยได้ไหมฮะเพราะว่าหลายคนแบบอยากรู้ว่าคนทำเครือข่ายเนี่ยตารางชีวิตใน24ชั่วโมงเนี่ยเช้าขึ้นมาเขาทำอะไร
ค่ะ
และบ่ายเขาทำอะไรเย็นเขาทำอะไรค่ำเขาทำอะไรทั้งสองคนมีการจัดแบ่งตารางเวลาในการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับคุณจ้าเอ๋ครับ
ค่ะ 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 ก็เหมือนอย่างวันถ้าเราจะไปทำงานกันอย่างนี้ค่ะเช้ามาอย่างเงี้ยเราก็วางแผนเตรียมเอกสารเตรียมเนื้องานนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะไปรวมตัวกันที่ศูนย์
ครับ
นะคะจะนัดรวมตัวกันแล้วก็แบ่งงานกันออกไปทำนะคะ
อืม
พอตกเย็นเราก็รวมตัวกันอีกแล้วค่ะอาจารย์ <laughs> พอตกเย็นเราก็ต้องมาสรุปงานกัน
ครับ อืม
นะคะว่าวันนี้ไปทำงานออกมาแล้วเป็นอย่างไร
ครับ
ค่ะพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็รวมตัวกันอีกตรงบ้านพ่อทีมค่ะอาจารย์ทีเนี้ยสำคัญเราก็จะทำกับข้าวทานกันนะคะระหว่างนั้นทำกับข้าวทานหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเราก็จะคุยงานกันต่อ
ครับ อา ครับ
นะคะเพื่อที่จะเตรียมเนื้องานอย่างพรุ่งนี้จะเป็นวันประชุมวันอาทิตย์เพราะทีมงานเราจะประชุมที่ศรีนครินทร์วันอาทิตย์นะคะ
อืมครับ
แล้วก็จะวางงานกันว่าผู้นำคนไหนนะรับผิดชอบในส่วนไหนออกไปอีกเนี่ยค่ะ
ครับ
งานเราก็จะมีวางไว้ตลอดเลยค่ะอาจารย์
ครับ ทีนี้ดูเหมือนทำแต่งาน
ฮะ
ค่ะ
มีวันหยุดวันพักผ่อนวันสบายๆไปเที่ยวไหนอะไรกันว่าไงบ้างไหม
ไปฮะ
ฮะ
แต่ไปทั้งทีม
ไปทั้งทีม
ใช่ค่ะ
ครับ
ยังไงฮะ
ก็ ส่วนใหญ่ทีมงานจะ
สม
ชอบทำบุญกันผู้นำชอบทำบุญ
ครับ ครับ
น้องๆเขาก็ชอบกัน
ค่ะ
อย่าง จริงๆแล้วพรุ่งนี้
ครับ
ก็มีบวชพระที่นครนายกก็ไปกันทั้งยกทีมอีกฮ
อา
ค่ะ
ะก็คือทีมเราเป็นเจ้าภาพเลย
ครับ ครับ
บวชพระอะไรกันอย่างนั้นเลยฮะ
ค่ะ
อืม พูดง่ายๆ
มันก็เป็นการพักผ่อนอยู่แล้วฮะ
plan ทำงานก็ plan เป็นทีม plan พักผ่อนก็
ใช่ค่ะ
plan เป็นทีม
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะมีความรู้สึกผมเดาเอานะ
ฮะ
ค่ะ
สงสัยเที่ยวสองคนไม่สนุกแล้วเที่ยวกันเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆนี่สนุกกว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
เหงาฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เออเที่ยวกันเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆแล้วสนุกกว่านั่นเองนะครับได้มีโอกาสให้รางวัลชีวิตอะไรกับตัวเองบ้างตอนเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นด้วยเรียกว่าความอดทนพอ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
สำเร็จแล้วคนเราก็มักจะต้องมอบของขวัญให้ตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านได้ให้รางวัลชีวิตอะไรกับตัวเองบ้างจากการมาทำธุรกิจกิฟฟารีน
ถ้าความภูมิใจที่สุด
ครับ
ก็คือบ้านหลังนี้ฮะ
อืม
เมื่อก่อน
ในบ้าน
ฮะ
ครับ
ค่ะ
ราคา3 ล้านกว่าบาท
ครับ
เมื่อก่อนไม่เคยคิด คิดอยู่แค่ว่าถ้ามีเงิน สัก300,000ก็จะไปหาคอนโดเล็กๆอยู่กัน2
ครับ
คน
อืม
ค่ะ
แต่มันเกินฝันฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย เหมือนที่อาจารย์ถามว่าถ้าเรามีเป้าหมาย แล้วทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมาย
ครับ
น้องเขาฝันอยากได้บ้านมานานแล้ว
ครับ
upline ซื้อบ้าน
ครับ
เราก็ไปขอโบชัวร์มา
อืม
แล้วก็ตั้งอยู่ที่หัวนอนที่ ร้านเสริมสวย
ครับ
ผมอยากได้รถผมก็ไปขอโบชัวร์มา
อืมแล้วก็ตั้งไว้
แล้วก็ตั้งไว้ฮะ
ตั้งไว้ค่ะ
ครับ
ตั้งไว้ดูมันทุกวัน
อืม
ดูมันให้เป็นแรงบันดาลใจทุกวัน
ครับ
แต่วัน ถึงทุกวันเนี่ย ภาพจากโบชัวร์มันออกจากกระดาษ
ครับ
เรายืนมองแล้วก็สัมผัสมันได้ด้วย มันของจริงอะฮะมันของจริง
ครับ
ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่คิดว่ามหัศจรรย์มากฮะสร้างฝันคนได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
ครับ
มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นรางวัลชิ้นใหญ่นะที่เราได้มอบให้
ค่ะ
ครับ
กับตัวเองก็คือบ้านนะครับต้องบอกว่าโอ้ของขวัญชิ้นนี้นี่
ใช่ค่ะ
perfect หรือวิเศษที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้สำหรับทั้งคู่หลายๆคนเวลาผมถามว่ามีแรงบันดาลใจอะไรในแต่ละวันที่ทำให้เรามีพลัง ออกไปทำงานแต่ทราบว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้มีบุตรไม่มีทายาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนตายายเนี่ยนะครับแล้วอะไรคือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอะไรทำให้เรามีพลังที่ออกไปทำงานทุกวันนี้
ฮะ
ค่ะถ้าส่วนเป็นตัวหนูเนี่ยก็จะมองว่าเราสองคนเนี่ยไม่มีลูกใช่ไหมอาจารย์เราก็จะมองว่าถ้าเราแก่ตัวไปตรงเนี้ยเราจะเอาเงินจากไหน
ครับ ครับ
นะคะหรือว่าการรักษาพยาบาลจากไหน
ครับ
ค่ะแล้วเราก็จะไม่คิดถึงแต่ตัวเราอย่างเดียวก็คือต่างคนก็ครอบครัวของเขาก็ยังอยู่พ่อแม่ของเราอีกเราจะไม่คิดแต่ตัวเราอย่างเดียวค่ะก็จะมี
อืม ครับ ครับ
บั้นปลายชีวิตของเราทั้งคู่แล้วก็ครอบครัวของเขา
ครับ
ค่ะเราถึงจะต้องทำงานนะตรงนี้ค่ะมีเอามาไว้ซึ่งมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะทำให้เราได้มีวันนี้ได้
อืม ครับ
นะคะ
นั่นก็คือการนึกถึงบั้นปลายชีวิตที่มีความสุขละถ้าพูดถึงอย่างนี้ก็แปลว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้ในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
เราวางไว้มากน้อยแค่ไหนทั้งส่วนตัวและก็ใน Giffarine ฮะ
ค่ะถ้าเป้าหมายนะคะอย่างตัวหนูทำงานเนี่ยก็จะตั้งเป้าไว้ตลอด
ครับ
นะคะอย่างสิ้นปีนี้เราก็จะตั้งไว้ว่าโอเคเราจะเป็น X นะคะในทางระยะนี้แล้วก็ต่อไปก็คืออยากให้คนที่ตามเรามาเนี่ยค่ะอาจารย์ให้เขาเติบโตนะคะให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเหมือนอย่างที่เราได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวพวกนี้ค่ะที่เราได้มาเราอยากให้คนที่ตามเรามาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จเหมือนกับเรา
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือนึกถึงคนอื่นด้วยแล้วล่ะ
ค่ะ
<laughs> คนไทยเองเนี่ยก็เป็นคนที่จะว่าไปมีลักษณะนิสัยที่สนุกสนานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คิดว่าคนไทยเนี่ยเหมาะกับงานเครือข่ายของ Giffarine ยังไงบ้างครับ
ไม่มีงานเครือข่ายไหนที่จะ เหมาะกับคนไทยเท่า Giffarine นะฮะ
อืม
เพราะ Giffarine ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย
ครับ
คนไทยอ่ะ โดยความรู้สึกของตัวเองนะเดี๋ยวก็ขยันมั่ง
ครับ
เดี๋ยวก็อยากพักมั่ง
ครับ
นึกอยากทำอะไรก็ เป็นช่วงๆฮะแต่
ครับ
Giffarine ในเมื่อตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย ถึงคุณพักไป มีผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จหลายคนที่พักไปแล้วก็กลับมาทำจนถึงตำแหน่งระดับสูง
ครับ ครับ
ๆ Giffarine ยังรอ support อยู่
อืม
ฮะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณจะสร้าง
ครับ
แล้วการทำ Giffarine เมื่อถึงระดับที่สำเร็จระดับหนึ่ง คุณจะไม่ต้องย้อนกลับไปตรงจุดเดิมอีกแล้ว
ครับ
ฮะ เอาประสบการณ์ของคุณเนี่ยสอนคนที่มาใหม่สอนคนที่เข้ามาในองค์กรของคุณ ว่า เนี่ยทางนี้นะเดินแล้วถูก
ครับ
เท่านั้นเองฮะเท่านั้นเอง
ก็เป็นเรื่องง่ายๆเนาะ
ฮะ
ค่ะ
นี่มีคำแนะนำอะไรไหมครับคุณจ๊ะเอ๋สำหรับ นักธุรกิจมือใหม่ที่ก้าวเข้ามาใน Giffarine
ค่ะ
มีอะไรอยากจะแนะนำเขาไหมครับว่าเขาควรจะต้องเริ่มต้นยังไง
ค่ะก็คนที่อยากเข้ามาสู่ธุรกิจนะคะใหม่ๆเนี่ยอันดับแรกเลยค่ะขอให้คุณมีความเชื่อ
ครับ
นะคะเชื่อในตัวเองก่อนนะคะว่าตัวเองเนี่ยทำได้
ครับ
คนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้สองนะคะก็อยากให้ทุกคนน่ะเรียนรู้ตรงนี้สำคัญ นะคะต้องเรียนรู้เรื่องราวของ Giffarine ให้เรามีความรู้ให้มากที่สุด
ครับ
ถ้าเราไม่มีความรู้ตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปเล่าให้กับสมาชิกเราฟังได้นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะส่งต่อตรงนี้ให้กับคนที่จะตามเรามาได้ตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับดูเหมือนทั้งความเชื่อมั่นแล้วก็ทั้งความมั่นใจเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจนี้และการที่ทั้งคู่เป็นสามีภรรยาที่ทำธุรกิจนี้ด้วยกันเนี่ยคิดว่ามีอะไรอยากจะเป็นคำแนะนำสำหรับคู่ชีวิตท่านอื่นๆไหมครับคุณจ๊ะเอ๋ว่าการที่เราทำกันทั้งคู่เนี่ย
ฮะ
ค่ะ
มันส่งผลดีต่อธุรกิจยังไง
ค่ะถ้าทำทั้งคู่นะคะถ้าสามีภรรยาทำเนี่ยก็คือเนื้องานของคุณจะเร็วขึ้น
ครับ
นะคะแต่ตรงที่นี้ว่าถ้าถามว่า อย่างเราเป็นคนแนะนำมาเนี่ยคุณต้องใช้ความอดทนสักนิดนึงเพราะว่าแรกๆมาเนี่ยคนที่ตามเรามาเขายังไม่เข้าใจ
อืม ครับ
นะคะเราต้องให้เวลาตรงนี้กับเขาหน่อย
ครับ
อย่างนี้ค่ะค่อยๆตั้งสติ
ครับ
นะคะไม่ว่าปัญหาอะไรที่จะเกิดกับคนใกล้ตัวหรือในเนื้องานให้เราตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไป
ครับ ครับ
นะคะตรงนี้ค่ะอาจารย์
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้รับแรงบันดาลใจพร้อมทั้งเคล็ดลับการทำงานดีๆจากแขกรับเชิญของเรากันไปอย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับครั้งหน้ารายการของเรายังคงมีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยแต่จะเป็นจากใครแขกรับเชิญท่านไหนต้องติดตามกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ